ตอนคุณหมอปอน ฮะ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 ช่วย เป็นไรหวะ ไม่มั้งบิ๊กอย่างปอนเนี่ยนะเป็นหวัด จะดูให้เหรอ ใช่ เฮ้ย โทษที ฮะใช่โอ้ย
หืม อื
เฮ้ย
มลูก
เฮ้ย
เฮ้ยปอนเป็นหวัดเหรอลูก
แสดงว่าลูกพ่อไม่ได้บ้า <laughs> ก็เขาว่าคนบ้าไม่เป็นหวัดไง
นี่พ่อเนี่ยยังจะพูดเล่นอีกปอนเป็นอะไรมากไหมลูกปวดหัวหรือเปล่า
สบายดีฉุดๆเลยครับแม่
ฉุดฉุดอะไรเล่าไหนดูซิโอ้ยตายจริงตัวร้อนจีเลยนี่ลูกพ่อจ๋ามาดูซิ
หืมไหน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 ดูดิ
ฮะฮะฮะ เฮ้ย
โอ้ย
ขอโทษกับ บิ๊ก บิ๊กพ่อกับแม่ยังไม่ยอมตื่นเลยเราไปเดินเล่นกันเถอะไปบิ๊ก บิ๊ก เอ้าบิ๊กเป็นไรอะ ไหนดูดิ โอ้ บิ๊กไม่สบายมั้งเนี่ยสงสัยติดปอนแน่เลยปอนหายแล้วนะ
ฮัดใช่
เหรอ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พ่อครับบิ๊กไม่สบายอ่ะ
อบนี่ปอนอย่าเข้ามาพ่อไม่สบายเนี่ย โอ้ย
อ้าว
เออแล้วลูกเป็นยังไงบ้างอะเนี่ย
ฮ่าปอนสบายดีสุดๆเลย
โอ้ย สงสัยพ่อติดปอนมาแน่เลยเออนี่ปอนไปตามแม่มาทีดิ
ครับผม แม่ครับแม่ แม่ตื่นยังอ่ะ
อย่าเข้ามาลูก แม่ไม่สบายเดี๋ยวจะติดแม่นะ
ฮะแม่ก็ไม่สบายเหรอฮะ
ก็บอกว่าอย่าเข้ามาไงเล่า
แม่กุ้งติดปอนมาแน่ๆเลยพ่อตายกับบิ๊กก็ติดเหมือนกัน
ฮะ พ่อก็เป็นเหรอ ทำยังไงดีเนี่ย
ฮะทำไมเหรอแม่
ก็ใครจะทำงานบ้านทำกับข้าวล่ะลูก
แอนแอนแอน
เออคือให้ปอนมาดูแลเนี่ยแม่พลาดแล้วล่าสุดทำกับข้าวจนบ้านระเบิดอะแม่
แม่ก็หวั่นอยู่นะเนี่ย
นี่แกก็ป่วยด้วยเหรอเนี่ย
เอาล่ะก่อนกินยาก็ต้องกินข้าวซะก่อนเดี๋ยวปอนทำให้กินเอง
นี่แม่ พ่อว่านะ เราไปหาหมอให้เรื่องมันจบๆเถอะนะแม่
โธ่พ่อ นี่ลูกอุตส่าห์ตั้งใจนะ สงสารลูกนะพ่อนะ
โอ้ ยสงสารตัวเองเหอะแม่
พ่อกับแม่จะกินอะไรครับ ปอนว่าจะทำพระกระโดดกำแพงให้
จะโดดไปไหนล่ะลูก
นี่พ่อจ๋าพ่อจ๋าเอาง่ายๆดิพ่อ เราจะได้มีสิทธิ์รอดไง
โอ้จริงเนอะงั้นไม่สบายก็ต้องข้าวต้มดีลูก
ฮะข้าวต้มเหรอฮะ
โอ้ใช่จ้ะใช่ใช่ไม่สบายก็ต้องกินข้าวต้มนี่แหละจ้า
โอเค ไว้ใจปอนได้เลย
<laughs> เฮ้
เฮ้ย
ยเอาแล้วเอาแล้วตายแน่ๆแม่
นี่เวอร์ไปแล้วล่ะพ่อ ลูกก็แค่อยากทำกับข้าวให้เรากินเอง
โอ้โหแม่ไม่รู้อะไรอะดิไปหาหมอไหมยังมีเวลานะ
โธ่ให้โอกาสลูกหน่อยสิจ๊ะพ่อ ลูกน่ะคงไม่
นั่นไงยังไม่ทันขาดคำเลยโอ้ยเห็นป่ะแม่หนีเหอะ
นั่นสินะหนีกันเถอะ
เสร็จแล้วครับ
ไม่ทันแล้วแม่เอ้ย
ไอ้นั่นมันข้าวต้มใช่ไหมพ่อ
ถ้าจะถามว่าใช่ข้าวต้มไหมเนี่ยสู้ถามว่ามันใช่ของกินไหมก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ว้ายเจอไอ้โอ้ยว้ายอ๋อ ร้อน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 โอ้ยหน้าฉั
ว้าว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 พ่อจ๋า พ่อ
น โอ้ย น่าเสียดายนะลูกอดกินเลย
นั่นสิปอน แม่ละเสียดายเสียดายนะลูกนะ
โอ้ยปอนอุตส่าห์ตั้งใจทำเอาเหอะยังเหลืออีกตั้งหม้อหนึ่ง
โอ้ใช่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 ปอนลองให้บิ๊กกินก่อนสิถ้าทางบิ๊กจะหิวนะ
กินเยอะๆบิ๊กจะได้หายไวๆเอากินอีกนะกินอีกกินอีกดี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 
ขอโทษจากใจเลยนะบิ๊กนะ
สงสารบิ๊กนะพ่อ
ไม่เป็นไรหรอกนะแม่ถ้าหมากินได้คนก็กินได้
เหรอ
แหม อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอบิ๊ก
หน้าตามันบอกว่าอร่อยเหรอ
หน้าตามันบอกว่าอร่อยเหรอ
เอาละพ่อตายแม่กง
โอ้
เอ้
หายนะมาเยือนแล้ว
ย
กินข้าวเถอะครับ
โอ้
โอ้ย
ยตายอย่างเขียนในงานนี้
เย้
โอ้ย
เอ้ยกินกันหมดเลย
โอ้ย
อร่อยมากใช่มา
เปิก ตรงไหนตรงไหน
งั้น เดี๋ยวปอนไปหายามาให้นะ
เฮ้ย
เออ
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วบิ๊ก
คุยเลยกันนะ
นี่แม่ให้ลูกไปเอายาเนี่ยไม่เป็นไรเหรอ
หืม ไม่เป็นไรมั้งพ่อยาน่ะมันมีฉลากบอกอยู่นี่นา
โอ้ย
เฮ้ย
ถ้าลูกเรามันปกติเหมือนเด็กคนอื่นพ่อคงไม่กลัวหรอก
หืม
มาแล้วครับ
เอ้ยนั่นมันน้ำอะไรอ่ะแม่ยาเหรอ
เอ้ยนั่นดิพ่อทำไมไม่เอาพารา ฮะแล้วมันเป็นยาสมุนไพรนะพ่อ
โอ้ยยิ่งน่ากลัวไปใหญ่เลยละแม่เราจะรอดไหมเนี่ย
ดูดิพ่อบิ๊กนี่ยังไม่เป็นไรเลย
โอ้จริงด้วยอาจจะ work ก็ได้แฮะอันนี้ ถ้างั้นอย่ารอช้า
เอ๋ย
โอ้ยโอ้ยน้ำอะไรเนี่ยขมขม โอ้ย
แปลกจังเลยนะพ่อ
ใช่
ทำไมบิ๊กไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะมันน้ำอะไรจ้ะลูกเนี่ยฮะ
โอ้ย
ก็ น้ำหญ้าปั่นไงแม่
น้ำยาปั่น
น้ำยาปั่น
ครับผม
ฮะปอนเอายาปั่นมาให้พ่อกับแม่กินทำไมล่ะลูก
ก็เมื่อกี้บิ๊กบอกว่าถ้าบิ๊กไม่สบายกินหญ้าแล้วจะหายปอเลยเอามาปั่นให้พ่อกับแม่ด้วยครับจะได้หายไวๆ
เอ้
เฮ้ย
ยพ่อกับแม่ไม่ใช่หมานะลูก
พ่อกับแม่ไม่ใช่หมานะลูก
แล้วพ่อกับแม่ต้องทานยาอะไรเหรอฮะ
<laughs> ปอนเอาพารามาให้พ่อกันแล้วกันนะลูก
พารา
เออใช่ลูก <laughs> พาราอยู่ในตู้ยาจ้าแล้วหยิบน้ำมาให้แม่ด้วยนะ
ได้เลยครับ
พารานะลูกไม่ใช่พาป่วยนะ อ้า
ขอบใจนะจ้าลูกแหมลูกเราก็เก่งเหมือนกันนะพ่อนะ
จริงด้วยแม่ฉลาดเหมือนพวกเราเลยนะ <laughs>
งั้นพ่อกับแม่นอนพักหน่อยสิครับ
นั่นสิพ่อนอนพักหน่อยนะกันนะจ๊ะจะได้หายไวๆ
อุ้ยเอาแล้วไง
อืม
เอาแล้ว
เออ
เอ้ย
เอ
เอ้ย
อพ่อจ๋า
จ๋าแม่ แม่เร็วๆแม่ พ่อไม่ไหวแล้
ไม่ก็ไปเข้าห้องอื่นก่อนสิพ่อก็โอ้ยแม่ก็ไม่ไหวเหมือนกันโอ๊ย
ว โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้จริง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 ด้วยห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำสุขาอยู่ไหนห้องน้ำสุขาก็ได้โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วแหละโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
อายหมดสภาพ
เฮ้ย
เอ้ยเออ
เฮ้ย
โอ้พ่อกับแม่ซีดเลยอะ
เอ้ย
เอ้ย
ลูกจ๋า
เออ
เอายาอะไรให้พ่อกับแม่กินเหรอ
พาราไงแม่
ไหนดูสิฉลากเขียนว่าพาราจูดแก้ท้องผูก7ชั่วโคตรมีคำเตือนอย่ากินเกินครึ่งเม็ดอาจอืดจนตายได้
อ้าวผิดเหรอฮะ
โอ้ยผิด
ผิดไป โอ้มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้วอุ้ยโอ้ยเอ้ยโอ้
โอ้ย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  โอ้
กระหน่ำมากทั้งซ้ายทั้งขวาโอ้ยเดี๋ยวจ๋า
ยโอ้ยพ่อจ๋าเข้าห้องน้ำกันเถอะเร็ว
จ๋าโอ้ยไม่ไหวแล้วแหละโอ้ยอ้ายโอ้ย
โอ้ย เป็นอะไรจ๊ะนะฮะ
10 ล้อทับครับโอ้
ตายจริงหวาดเสียวไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะ
เร็วเข้าเร็วเข้าตรงนี้
ไม่เป็นไรครับ
ไปหาหมอนะ
แค่นิ้วหลุดครับไม่เป็นไร <laughs> หายกันสักทีนะแม่เนอะทรมานทั้งคืนเลย
เฮ้ย นั่นสิจ๊ะพ่อ
ถ้าไม่มีปอนช่วยดูเนี่ยแย่เลยเนาะ
แหมคุณลูกพ่อจะตายเพราะคุณลูกเนี่ยแหละ
แหมพ่อนี่แหละก็ลูกเราก็ตั้งใจนะ
ฮะใช่
อุ้ยนั่นไงมาอีกแล้ว
อ้าว
อุ้ย โอ้โห จอดเลยครับจอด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 ขอลงเลยครับขอลงขอลงด่วนด่วนครับด่วน
แม่ลงด้วย
ไปเถอะแม่ไปเลยไปเลยไปเลย
ทำไมอะ
ใจแล้ว
จ้อย